สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคน <coughs> ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะเอาละค่ะเช้านี้นะคะเป็นวันทำงานเนี่ยอีกวันแล้วก็หยุดใช่ไหมคะบางคนก็หยุดไปเลยใช่ไหมคะลาไปเลยใช่ไหมคะทุกคนเอาละค่ะนะคะเช้านี้เราจะมาทำแรนดอมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณนะคะในเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณในเวลานี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณในเวลานี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะมีอะไรท่านถึงดลใจให้แม่หมอมาทำคลิปนี้นะคะให้บอกกับแบบว่าลูกดวงทุกคนที่แบบว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคุ้มครองอาจจะเป็นเทวดาหรือนางฟ้าคุณประจำตัวคุณก็ได้นะคะเรามาดูนะคะว่าท่านอยากบอกอะไรคุณนะคะ ขออนุญาต นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่กับคุณในเวลานี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะมาค่ะนะคะท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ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 นะคะเช้าวันใหม่ที่สดใสต้อนรับอรุณที่เฉิดฉายนะคะทุกคนนะคะ The Sun และ The Empress นะคะท่านบอกว่าให้คุณเตรียมรับความสุขที่จะเข้ามาหาคุณในไม่ช้านี้ให้เตรียมรับความสุขรับโชคความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตได้เลยค่ะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณช่วงเวลานี้ณในเวลานี้เลยนะคะท่านมาบอกคุณนะคะแล้วไงต่อคะมาดูนะคะว่านะคะณช่วงเวลานี้นะคะในสายตานะคะของท่านคุณเป็นอย่างไรคะ นะคะมาดูภพตนุคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอีกไม่นานนะคะอีกไม่นานคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าได้ทำกิจการงานกับคนต่างชาตินั่นเองนะคะ The World จงทำตัวให้มีความสุขในสายตาของท่านนะคะท่านอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเตรียมตัวรับโชครับความสุขได้เลย The World นะคะบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนจะได้ไปทำงานต่างประเทศนั่นเองนะคะ การงานบางคนนะคะ The World ขึ้น The World และก็การงานบางคนนะคะเราบอกเลยว่าทำงานกับต่างประเทศนะคะแล้วคุณกำลังจะนะคะเตรียมตัวเตรียมใจกลับมาประเทศไทยก็ได้นะคะเพราะว่างานต่างประเทศอาจจะแบบว่าถึงเวลาจุดเปลี่ยนของคุณแล้วก็ได้นั่นเองนะคะถ้าใครอยู่ต่างประเทศนะคะคุณอาจจะได้กลับมาประเทศไทยหรือบางคนอาจจะเตรียมตัวนะคะออกจากงานที่ประเทศไทยไปต่างแดนนั่นเองนะคะ ความสำเร็จหนึ่งดาบนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะให้คุณมุ่งหมายบางคนหมด passion กับที่ทำงานที่กับคนต่างชาติบางทีคุณทำงานกับคนต่างชาติแล้วคุณหมด passion นั่นเองนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนับตอนจากนี้นะคะถ้าคุณทำอะไรไปนะคะคุณลงมือทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะก้าวไม้เท้าก้าวไม้เท้าก็คือ บางคนรู้สึกอุ๊ยอยากออกจากงานจังเลยงานนี้มันเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่คุณก็จะสำเร็จงานทุกอย่างนะคะมันจะสำเร็จคิดดูให้ดีนะคะก่อนจะออกต้องได้งานใหม่และนะคะถ้าคุณจะออกคุณก็จะได้งานใหม่ที่เร็วนะคะแต่ถ้าคุณอยู่ต่อไปนะคะการงานของคุณก็จะพุ่งทะยานท่านกำลังจะมาบอกว่านะคะในเรื่องการงานของคุณนั่นเองนะคะคุณจะมีการงานที่เข้ามานะคะคุณจะมีบริวารที่ดีมีลูกน้องทุกคน นะคะมีบริวารที่ดีนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงนะคะควีนถือดาบนั่นเองนะคะการงานของคุณแน่นอนคุณดำรงตำแหน่งนะคะเป็นหัวหน้างานนะคะเป็นเจ้านายนั่นเองหรือว่าคุณจะมีได้เดินทางไปศึกษาดูงานนะคะอยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบางคนเราบอกเลยว่าคุณจะได้งานใหม่ถ้าคุณอยากออกจากงานคุณจะได้งานใหม่นะคะงานใหม่เป็นคนไปได้ทำงานอยู่กับคนชาวต่างชาตินั่นเองนะคะทุกคนคุณจะได้ทำงานกับคนต่างชาติหรือว่าได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะงานใหม่ๆนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะโอกาสก้าวหน้าทางกับคนต่างชาติคุณจะมีมากๆเลยนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณขณะนี้ท่านบอกว่าโอ้โหเกี่ยวกับการงานล้วนๆเลยค่ะทุกคนดูนะคะก้าวดาบที่คุณหมด passion แล้วคุณตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าเอ้ยคุณจะออกจากงานแต่คุณก็มีงานสำรองไว้แล้วมีตำแหน่งใหม่สำรองไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะเพราะคุณเป็นคนมีความเก่งมีความกล้านะคะคุณเป็นคนมั่นนั่นเองถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะเป็นคนที่โอ้โห แล้วคุณจะได้งานใหม่ที่มันจะทำให้นะคะ ธุรกิจการงาน ถ้าคุณเป็นประกอบธุรกิจนะคะ คุณจะได้นะคะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติ หรือว่าไปศึกษาดูงานกับคนต่างชาติ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ บริวารของคุณจะนะคะ จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะคอย support คุณนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณขัดสนเรื่องเงินนะคะ คุณได้ตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าถ้าคุณประกอบธุรกิจ ธุรกิจของคุณจะก้าวกระโดด คุณจะมีลูกน้องบริวารที่ดี ถ้าใครประกอบธุรกิจอิสระนะคะ คุณจะมีลูกน้องบริวารที่ดี ถ้าคุณเป็นเจ้าของที่เป็นผู้หญิง โอ้โห ชีวิตของคุณ คุณจะได้เจอธุรกิจใหม่ๆ ได้จับงานใหม่ๆ แล้วธุรกิจของคุณจะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ ถ้าคุณมีเงินบางทีนะคะ คุณอาจจะได้รับเงินจากคนต่างชาติก็ได้ธุรกิจของคุณ คุณอาจจะมีหุ้นส่วน การเงินเข้ามาช่วงนี้เป็นการมอบของขวัญ คุณอาจจะให้โบนัสลูกน้อง หรือคุณอาจจะได้โบนัสจากนะคะ ที่ทำงานนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ The Death บางสิ่งบางอย่างมันจบนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ The Death นะคะ บางสิ่งบางอย่างการงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ บางคนนะคะ ถ้าทำงานบริษัทนะคะ คุณอาจจะได้นะคะ ตำแหน่งใหม่หรือออกจากงานนะคะ ได้งานใหม่ แต่ถ้าใครที่ทำงานราชการคุณจะได้ตำแหน่งใหม่ ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งไปศึกษาดูงานจากต่างประเทศ The Death คือการจบจากนะคะ คุณอาจจะได้ไปย้ายไปอยู่สาขาอื่นไม่ได้อยู่สาขานี้ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้อยู่หน่วยงานนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะได้ตำแหน่งงานใหม่ๆ ตำแหน่งงานใหญ่ ถ้าใครเป็นผู้หญิง คุณจะได้ตำแหน่งงานใหญ่เลยค่ะ เราบอกเลยจะได้ตำแหน่งงานใหญ่นะคะ คุณจะเฉิดฉายนะคะ คุณจะได้แบบเป็นผู้อำนวยการ เป็นผอ.อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วบริวารของคุณก็จะคับคั่ง บริวารของคุณก็จะแบบโอ้โห ชอบเจ้านายแบบนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับคุณ เห็นของขวัญไหมคะ The Death นะคะ นี่คือชีวิตของคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เป้าหมายของคุณ เพราะมันขึ้น The Sun และมันขึ้น The Empress นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ The Devil นะคะ ระวังนะคะ ระวังอารมณ์ ระวังนะคะคำพูด ระวังอารมณ์และระวังคำพูด ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ระวังอารมณ์และระวังคำพูดนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่าเชื่อใครง่าย อย่าหูเบานั่นเองนะคะ เมื่อไปดำรงตำแหน่งที่ใหญ่ๆนะคะ อย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ จะมีนะคะจะมีเด็กนะคะจะมีเด็กมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจลูกน้องที่มีอายุน้อยอายุต่ำกว่า 25 จะมาสร้างความลำบากใจให้คุณหรือคุณอาจจะมีนิสัยแบบดื้อรั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังอารมณ์นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์มากๆนะคะ โอ้นะคะและก็นะคะสิ่งที่คุณเจอมานะคะสิ่งที่คุณเจอมาแบบหนักหน่วงเพราะที่ผ่านมาคุณใช้อารมณ์ในการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ8ดาบนะคะและคุณจะได้นะคะสิ่งที่คุณเจอมานี่หมายความว่านะคะคุณอาจจะเจออุปสรรคที่นะคะ8ดาบมันแก้ไขมันไม่พ้นจากตัวคุณเหมือนคุณเขาเรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอใช่ไหมคะนี่คือนะคะนั่นแหละค่ะคุณทำอะไรคุณก็แบบเหมือนจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จเหมือนจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จมันเหมือนติดติดขัดขัดชีวิตนะคะไม่สมดุลนั่นเองเหมือนจะรอดก็ไม่รอดเหมือนจะอะไรจะได้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแล้วก็3ดาบนะคะชีวิตที่ผ่านมาแสดงว่าท่านมาบอกว่า มันถึงจุดเปลี่ยนคุณแล้วนะคะ3ดาบ3ดาบนะคะคุณเจ็บมากเลยที่ผ่านมาเพราะความเชื่อใจเพราะคุณเชื่อใจคนอื่นหรือเปล่าคะนะคะมันเลยทำให้คุณเจอนะคะแต่ถามว่ามันดีไหมสำหรับเรามันคือจังหวะชีวิตมันเป็นเหมือนการ เข้าใจตัวเองมากขึ้นไม่ต้องไปโทษใครนะคะเราเจ็บเราก็เข้าใจเราต้องโทษตัวเราเองก่อนนะคะ และ ฝันร้ายของคุณมันจะจบไปนะคะถ้าคุณเข้าใจตัวเองแล้วก็ ดำรงชีวิตให้เข้าใจตัวเองว่าเอ้ยฉันเป็นแบบนี้ฉันต้องทำยังไงฉันต้องเป็นยังไงอย่าไปเสียภาษีสังคมอย่าไปหูเบาอย่าไปแคร์สายตาคนอื่นอย่าไปแคร์คำพูดของคนอื่นมากนักแล้วคุณจะมีความสุขค่ะนี่คือ3ถ้วยนะคะแล้วสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณอีกคืออะไรคะนะคะบางคนอ่อมโยมในหน้าที่การงานนะคะเมื่อทุกคน Temperance นะคะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายท่านบอกว่าคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่ากิจการธุรกิจการงานของคุณอาจจะมีการเลื่อนย้ายนะคะไปอีกที่หนึ่งนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณนะคะสิ่งที่ท่านจะบอกคุณนะคะและเตือนคุณนะคะ ความลังเลคุณเป็นคนที่บางทีก็ไม่กล้าตัดสินใจนะการเปลี่ยนแปลงคุณอยากได้ใครสักคนมาช่วยตัดสินปัญหาในสิ่งที่คุณกำลังคิดคุณไม่รู้คำตอบว่าเอ้ยสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันถูกหรือเปล่าคุณก็เลยอยากจะได้คำตอบจากสิ่งนั้นที่จริงคุณตัดสินแล้วล่ะค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอึดอัดต่างๆคุณได้ตัดสินลงไปแล้วแต่คุณอยากรู้คำตอบว่าสิ่งที่คุณคิดน่ะมันถูกหรือไม่แค่นั้นเองค่ะ รอนะคะรอนะคะบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังลงมือทำนะคะไม่ว่าคุณเป็นใครที่เข้ามาดู แรนดอมนี้นะคะรอคิดทบทวนนะคะแล้วคุณจะได้คำตอบอย่าวู่วามอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะเมื่อมีอารมณ์ให้ หยุดคิดสักวันสองวันแล้วคุณจะได้คำตอบแล้วคุณจะหาคำตอบในจุดนั้นเจอนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคุณรอเป็นการเงินก็จะเข้ามานะคะการเงินมาจากไหนมาจากการทำงานมาจากการที่คุณกำลังวางแผนจะนำเงินไปลงทุนเพื่อให้เกิดเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะเมื่อคุณรอเงินก็จะเข้ามานะคะธุรกิจอะไรการงานต่างๆมันจะพุ่งแน่นอนมันเจออุปสรรคปัญหาทุกอย่างให้คิดว่าทุกอย่างมันมีทางออกจงเห็นคำตอบในทุกปัญหานั่นเองค่ะ นะคะเจ็ดดาบนะคะ บางคนนะคะคุณทำบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่บอกพี่บอกน้องหรือทำธุรกิจสีเทาอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะเจ็ดดาบนะคะและก็ระวังนะคะระวังคนที่แบบ เขาคิดไม่ซื่อกับคุณนะคะนั่นแหละค่ะนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณลงมือลงทำอาจจะไม่ใช่ธุรกิจสีเทาแต่ว่ายังไม่กล้าบอกญาติบอกสามีบอกภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเอาเงินไปลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะมันเกิดยังไม่ได้รับผลออกดอกออกผลคุณก็เลยยังไม่ได้บอกสามีหรือครอบครัวคุณนั่นเองนะคะ ความสุขถ้าคุณรอให้เป็นรักครั้งใหม่โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะใครที่ทำอะไรหลบๆซ่อนๆนะคะอีกไม่นานมันจะถูกเปิดเผยและมันจะเป็นสิ่งใหม่ๆใครที่แอบรัก หรือว่าอะไรผิดหวังซ้ำซากหรืออะไรก็ตามนะคะช่วงจังหวะชีวิตแล้วคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่นั่นเองนะคะการรอคอยครั้งนี้นะคะบางคนจะมีความสุขครอบครัวมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยนะคะแล้วอะไรต่อคะนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรต่อคะแสงสว่างแห่งวันใหม่นะคะคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ครอบครัวมีความสุข อะไรใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นงานใหม่นะคะธุรกิจใหม่ความรักใหม่ ทุกคนจัสติกนะคะอีกไม่นานชีวิตของคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะที่ผ่านมาถือว่าเป็นบทเรียนนะคะจัสติกนะคะจัสติกคือความยุติธรรมนั่นเองนะคะอีกไม่นานค่ะนะคะอีกนานแค่ไหนคะอีกไม่นานจัสติกความยุติธรรมแสงสว่างแห่งชีวิตของคุณ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะอีกไม่นานคุณจะได้เจอ คุณจะได้นั่งบัลลังก์นะคะ นั่งบัลลังก์ปีหน้าปี 68 ถึงเดือนตุลา บางคนจะรอถึงเดือนตุลา คุณจะได้นั่งบัลลังก์ คุณจะได้เจอ ถ้าใครอยากมีรักใหม่ คุณจะได้เจอผู้ชายที่เป็นคนชาวต่างชาติ หรือเป็นคนมีอายุมากแล้วแต่เป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือ The Emperor เกิดมาคู่กัน ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่เหมาะสมกับคุณนะคะ The Emperor และ The Empress ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ มามอบความรักให้คุณ แค่คุณรู้จักรอให้เป็น แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา ก็คือคนรักของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่กับคุณณในเวลานี้ ท่านมาบอกว่าถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาให้รอนะคะ สิ่งที่มันอึดอัดอีกไม่นานอีก 3 วัน 3 อาทิตย์นะคะ ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ไม่เกิน 3 เดือน แต่ว่ามันจบแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่ามันขึ้น The Death แล้ว แต่มันก็ยังมีบางคนที่แบบว่า มีความลุ่มหลงความมัวเมาในเรื่องความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ตัดใจไม่ได้ ตัดออกจากเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต่อค่ะ ขอสักใบได้ไหม ขอบคุณค่ะ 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 จุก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  ถ้าคุณรอให้เป็นนะคะ แล้วอะไรคะ รวย รวย รวยฉ่ำๆ รวยเหลือๆ รวยล้นล้นนะจ๊ะ คุณจะเป็นมีความสุขจนชั่วลูกชั่วหลานเห็นไหมคะ จนผมสีขาวเลยค่ะนะคะ ชีวิตคุณจะมีความสุข 10 เหรียญค่ะ ทุกคน 10 เหรียญ นับจากนี้ไม่เกินนะคะ สิ้นเดือนนี้ก็ได้คุณ save อัน random นี้ไว้เลยนะคะ แล้วคุณจะได้เตรียมตัวเฉลิมฉลอง โอกาสกำลังมาถึงใครที่เจ็บปวดในเรื่องความรัก ใครที่แก้ปัญหาไม่ออก รอให้เป็น แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขอีกไม่นานค่ะ เนี่ยค่ะ คุณรอแค่การตัดสินใจนะคะ The Hangman คือนะคะ The Hangman ก็คือการรอคิดนิดนึงจังหวะชีวิตอีกไม่นานค่ะ ชีวิตของคุณเราบอกเลยไม่เกิน 3 อาทิตย์ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองช้าสุด 3 อาทิตย์นะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เจอครั้งใหม่ได้เจอความรักครั้งใหม่ ได้เจออะไรใหม่ๆ ช้าสุดก็นู่นเลยค่ะ เดือนตุลา แต่เราบอกเลยว่าปีหน้านะคะ ชีวิตของทุกคนจะมีแต่ความเฟื่องฟู เราบอกเลย รวย รวยเหลือๆ รวยล้นๆ นั่นเอง เพราะมันขึ้น The Death แล้วนะคะ ไม่เกิน 3 อาทิตย์ ใครอยากได้งานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ เป็นคนต่างชาติ และจะได้เจอคนรักเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ ทุกคน รวย รวย รวยค่ะ นะคะ เพราะขึ้น The Death แล้วนะคะ ไม่มีอะไรตำแหน่งงานก็จะได้ตำแหน่งใหม่ นั่นเองวันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนทำงานแบบมีความสุขนะคะ Lucky in Love and Lucky in Game ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน จงมองให้ทุกวันเป็นวันแห่งความสุขนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ จุ๊บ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 